แม่น้ำโขง อันนั้นฝั่งไทยพี่น้อง อันนี้ก็ฝั่งลาวเฮา กำลังข้ามสะพานเลยนี่นะ กลับบ้านนำสาวลาวเด้อพี่น้อง กลับไปดำนา ฝั่งลาว ใกล้สิถึงแต่ฝั่งแล้วล่ะ แม่น้ำโขงอันน้ำลงเนาะ น้ำขึ้นหรือน้ำลงวะยามนี้
น้ำลง
น้ำขึ้นมา เพราะว่าฝนตก
น้ำขึ้นเนาะ ฝนตก
น้ำขึ้น กลับบ้านไปดำนาพี่น้อง บ่มีคนดำนา สาวลาวก็เลยสิไปดำนา แม่น้ำโขงก็ยาว อันนี้ก็ <laughs> จะหนาหิวเที่ยวห้อมมาเลยนี่ อยู่กับ <laughs> มีหมู่เมืออยู่นะ มีหมู่เมืออยู่พี่น้อง ข้ามสะพานมาแล้ว วันนี้ก็สิเมือบ้านเฮา
ขณะนี้รถโดยสารของเราได้นำท่านมาถึงด่านลาวแล้วนะครับ
โอเคพี่น้อง จ้ำบัตรก่อน สบายดี มื้อนี้มากับสาวลาวเด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวสิเมือกลับประเทศลาวนี่ กำลังสิข้าม
สำหรับท่านผู้โดยสารท่านใดที่ผ่านการ
กำลังสิข้ามสะพานเลยพี่น้อง
วัคซีนนะครับ
เมือดำนาเด้อพี่น้องเด้อ เมือดำนานำสาวลาวเด้อ สาวลาวเมือดำนา
ใบฉีดวัคซีน
ข้ามอันนั้น
คนไม่มีก็
กลับบ้านวันที่เท่าใดนะมื้อนี้ วันที่ 14 เนาะ กลับบ้านวันที่ 14
แยกอีกครั้งหนึ่ง